คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีบำนาญให้กับชีวิตไหม พูดถึงบำนาญชีวิตอาชีพที่จะมีบำนาญได้นั่นก็คือข้าราชการถูกไหมคะ แต่ในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งที่อ่ะทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่รับราชการ เราไม่สามารถที่จะมีบำเหน็จบำนาญได้ แต่ตอนนี้ธุรกิจ Crowd one สามารถมีบำนาญให้กับเราได้ ถ้าเราทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วเราขึ้นตำแหน่งในทางการตลาดของเขาเราจะสามารถมีบำนาญได้ ทีนี้มันขึ้นอยู่ที่เราค่ะว่าเราเนี่ยอยากจะได้ไหมอ่าถ้าอยากจะได้นะคะ คือเราต้องเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาว่า Crowd one คืออะไร เขาทำงานอย่างไร หารายได้จากตรงไหนเอามาให้เรา ส่วนหน้าที่ของเราเมื่อเข้ามาอยู่ใน Crowd one คือเข้ามาเรียนรู้และขยายงานให้กับ Crowd one เพราะ Crowd one คือแพลตฟอร์มที่รวบรวมจำนวนคนเหมือนกับ Facebook เลยแล้วเอาไปทำการตลาด โดยเอาไปจ้ำกับอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วแบ่งผลกำไรเอากลับมาคืนให้กับเรา ฉะนั้นวันนี้ Crowd one นะคะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่จะทำให้เราสามารถมีบำนาญชีวิตให้กับตัวเองได้ แต่วันนี้มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้และขยันพัฒนาตัวเองได้ไหม Crowd one วันนี้นะคะลงทุนน้อย แต่ทำให้เราสามารถมีแพลตฟอร์มที่จะเอาไปทำแล้วเกิดผลกำไรเกิดรายได้ให้กับตัวเองได้ วันนี้นะคะ Crowd one ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องรักษายอด ไม่มีรายเดือนรายปีให้ที่คุณน่ะต้องมาคอยซื้อรักษายอด เพราะฉะนั้นทิพย์บอกเลยว่ามันง่ายมากสามารถทำได้บนมือถือเครื่องเดียว ก็สามารถหารายได้ให้กับเราได้ วันนี้ทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้หมดไม่เกี่ยวว่าคุณจะทำอาชีพอะไร Crowd one สามารถทำควบคู่ได้กับทุกอาชีพ เพราะทำบนมือถือล้วนๆ เพราะฉะนั้นทิพย์บอกเลยว่ายุคนี้มันเหมาะมากกับคนที่อยากจะหารายได้อีกหนึ่งทาง และอยากจะมีบำนาญให้กับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีโอกาสแบบนี้ ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ Crowd one นะคะ